นูก็บอกว่าแต่นวดห้าครั้งห้าค้ทางทำดีๆมีเจ็ h u รี y <Hurry> up ถูกข้งพอไหมนอดีนั ทำดีๆก็นวดให้ค่ะเขาก็ไม่พอใช้นี่นะเอาดึงนิ้วก็ได้ดึงนิ้วแล้วก็เสร็จดึงนิว้วสองข้างแล้วก็เสร็จดึงให้ดังๆนะทุกนิ้วนะแรงๆ กินนิ้วเดี๋ยวดึงแรงสุดแรงเลยเรียวมุ่อกี้ต่างอะไรแต่ตังข่อยตัางละบีบอีกนิดนึงมันไม่ปวดขามากเลยอ่ะ นะคะ please please ไม่มีภาษาองบิษ just please มันไม่เสร็จละบีบนิดนึงฮะบีบนิดนึงบีบไปเลยบีบขาบีบครั้งเดียวพอห้าครั้งโอ้ยจะเอาไปสิบครั้งเดีหรอเมื่อก,กี้ก็รั่วไปแล้วห้าครั้งมาห้าครั้งนะคะ please ยี่สี่น้าปีเลสิขามอนทันเรียบ ยิ้มเฉยยิ้มเฉยก็ไม่ได้ก <laughs> ็เลยสบายหายับอ่ะเสร็จ <you> okay? <laughs> ล้ <laughs> หนูทำอะไรลูก That's cold. What are you doing, Jess? It's very hard to play. If you talk to mommy, mommy, turn it off. One. Very more,